ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับที่ไพ่ตำแหน่งของพระพิฆเนศนั่นเองครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นครับบอกได้เลยครับว่าเขาบอกว่าขอให้คุณนะครับฝ่าฟันตั้งใจทุ่มเทไปกับทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับมีพลังงานเข้าไว้ครับสร้าง energy ให้ตัวเองเข้าไว้ครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้คุณนะครับปลุกพลังในตัวเองเกิดขึ้นนะครับแล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนในเดือนนี้นั่นเองครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาสู่คุณนะครับคุณสามารถแก้ไขและผลักปัญหาต่างๆให้มันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับก่อนหน้านั้นถ้าเกิดใครนะครับติดขัดอะไรอยู่ก็ตามครับในเดือนนี้จะมีเกณฑ์นะครับที่คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปจนถึงขั้นประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นไพ่ดีๆพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณครับก็คือถ้าเกิดคุณเสริมสร้างพลังงานคิดบวกเข้าไว้คิดแบบมี energy เข้าไว้เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองเข้าไว้เพิ่มพลังการขับเคลื่อนให้กับตัวเองแล้วคุณก็จะสามารถผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองครับผมต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของตนุหรือตัวตนของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ครับปรากฏขึ้นครับบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นความสำเร็จของคุณกำลังจะมาแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะนั้นครับมันเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องรอคอยไปก่อนครับแล้วคุณจะสมหวังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับถ้าเกิดในตอนนี้ในเดือนนี้ยังไม่มีจุดความสำเร็จเกิดขึ้นก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครับขอให้คุณมีพลังงานที่จะจะฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จเข้าไว้แล้วคุณก็สามารถผลักดันชีวิตของคุณให้ไปสู่จุดสำเร็จได้แต่เพียงแค่ว่าในเดือนนี้ความสำเร็จอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแบบเป็นชิ้นเป็นอันก็เป็นไปได้แค่นั้นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของคุณกันบ้างครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าคุณกำลังมีความรู้สึกกังวลมีความรู้สึกเครียดเกี่ยวกับการเงินของคุณในเดือนนี้เกิดขึ้นนั่นเองครับอาจจะเป็นสภาวะที่คุณต้องรอคอยการเงินอยู่และสุดท้ายกับการเงินก้อนนั้นอาจจะยังไม่ได้มาในเดือนนี้นั่นเองเพราะมันมีเกณฑ์ต้องรออยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับมันมีเกณฑ์ปัจจัยบางอย่างให้คุณจะต้องสิ้นหวังเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นมีความสภาวะกดดันเกิดขึ้นเครียดเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของสหชาติหรือสังคมเพื่อนฝูงของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเสพสื่อเสพข่าวสารจนมากเกินไปทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามีความคิดที่เป็นลักษณะของหัวรุนแรงเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกที่กดดันเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกครับไพ่ใบเตือนใบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะเขาบอกว่าคุณกำลังเสพโซเชียลมากเกินไปเสพข่าวสารมากเกินไป ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันนะครับแล้วก็มีความการแสดงออกแบบรุนแรงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองนะครับที่มันกำลังร้อนแรงอยู่อาจจะทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามีอารมณ์ร่วมเกิดขึ้นทำให้คุณนะครับรู้สึกแบบว่าจะมีความกดดันหรือว่าจะมีลักษณะของการที่แสดงออกแบบรุนแรงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในช่วงนี้ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของครอบครัวของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้ญาติพี่น้องของคุณนะครับพ่อแม่ของคุณก็ตามครับจะมีโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เงินเกิดขึ้นครับหรือว่าได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือว่าบางสิ่งบางอย่างครับถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่คุณขอหยิบยืมจากครอบครัวคุณขอหยิบยืมจากพี่น้องของคุณก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลืออันนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับลองดูครับไม่เสียหายถ้าเกิดคุณมีปัญหาด้านการเงินอยู่ลองเอ่ยปากกับครอบครัวนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเกณฑ์การที่คุณจะริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆในเดือนนี้ครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการบอกได้เลยจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะโอกาสของคุณเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเจ็บตัวเกิดขึ้นได้นั่นเองครับรอสถานการณ์ก่อนรอคอยไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะของคุณมันยังไม่มาถึงนั่นเองครับขอให้คุณนะครับคิดวิเคราะห์ให้เป็นอย่างดีก่อนที่คิดจะทำอะไรลงไปลงทุนอะไรลงไปแล้วคุณจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์หรือว่าคิดแบบถี่ถ้วนนะครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเจ็บตัวเกิดขึ้นการลงทุนอะไรต่างๆที่จะลงทุนในเดือนนี้ก็จะล้มเหลวเกิดขึ้นทำให้คุณเหมือนกับมีเกณฑ์การเจ็บตัวนั่นเองครับผม ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณจะค้นเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณสามารถหาหนทางแก้ไขได้แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆในเดือนนี้คุณกำลังหาสาเหตุค้นพบและคุณสามารถขจัดมันออกไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับคุณสามารถเอาตัวรอดจากอุปสรรคปัญหาต่างๆและเคลียร์มันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคุณกันบ้างครับ สำหรับความรักของคุณนะครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะมีประสบความสำเร็จด้านความรักเกิดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าใครยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้สานสัมพันธ์รักนั้นจนแน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเกิดใครแอบรักใครชอบใครอยู่ครับรอคอยนิดนึงครับรอจังหวะโอกาสดีๆแล้วคุณลุยไปเลยเพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้านความรักเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับคนโสดก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้สละโสดสักทีนั่นเองครับและนะครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเช่นเดียวกันครับจะมีความสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้มีปัญหากับแฟนเกิดขึ้นหรือว่า จะรู้สึกแบบว่าทะเลาะกับแฟนหรือว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจกับแฟนในเดือนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ดีๆที่ดีเกิดขึ้นนะครับหรือว่าคุณจะสามารถนะครับเคลียร์ปัญหาต่างๆกับแฟนเกิดขึ้นได้และคุณก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองสำหรับเดือนนี้หรือบางคนนะครับถ้าเกิดตกลงปรงใจขั้นแต่งงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในการสู่ขอในการมั่นหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในเดือนนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพและโรคภัยของชาวราศีธาตุดินกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับเขาเตือนว่าคุณจะต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับช่องปากของคุณครับคุณอาจจะปวดฟันเกิดขึ้นหรือว่าจะมีปัญหาร้อนในเกิดขึ้นเกี่ยวกับช่องปากของคุณก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้คุณนะครับดูแลช่องปากของคุณให้ดีๆนะครับเพราะไปขูดหินปูนซะหรือว่าดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วก็จะสามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยในเรื่องของช่องปากของคุณได้นั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในตำแหน่งของจุดสำเร็จของคุณในเดือนนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าความสำเร็จของคุณก็คือในเรื่องของคู่ครองความสัมพันธ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับยังขาดคู่อยู่บอกได้เลยว่าโอกาสที่คุณจะได้สละโสดมาถึงแล้วครับหรือถ้าเกิดใครมีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกได้เลยครับว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะสามารถสานสัมพันธ์รักให้ต่อเนื่องไปจนถึงขั้นที่สูงสุดของชีวิตของคุณคือขั้นแต่งงานหรือว่าสร้างครอบครัวให้เป็นรากเป็นฐานเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็สามารถเคลียร์กันได้ถ้าเกิดใครทะเลาะกันเกิดขึ้นแบบว่าจนถึงขั้นแยกทางกันก็จะมีเกณฑ์การได้กลับมือคืนมาคืนดีกันอีกครั้งนั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในการงานของคุณนั่นหมายความว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะออกจากงานอยากจะปลีกตัวออกจากงานครับแต่ต้องบอกได้เลยครับว่ามันเป็นลักษณะของการที่คุณยังต้องรอไปก่อนถ้าเกิดจังหวะนี้คุณตัดสินใจอะไรลงไปนะครับยังไม่ใช่จังหวะของคุณมันจะต้องนิ่งๆไปก่อนอดทนไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจลาออกแล้วบอกได้เลยว่าคุณเจ็บตัวแน่นอนมีโอกาสตกงานเกิดขึ้นแน่นอนรอจังหวะไปก่อนครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในเรื่องของการแตกหักเกี่ยวกับงานครับรู้ครับถ้าเกิดคุณกดดันอะไรต่างๆครับเข้าใจครับแต่ว่าขอให้คุณครับเข้าใจเพียงแค่ว่าไม่เป็นไรครับมันฝ่าฟันไปได้อย่างแน่นอนครับปัญหาต่างๆคุณสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าคุณสามารถที่จะค้นเจอปัญหาว่าปัญหาอะไรที่ทำให้คุณคาราคาซังอยู่ตรงนี้ปัญหาอะไรที่ทำให้คุณติดอยู่ตรงนี้นั่นเองคุณสามารถเคลียร์ทุกๆปัญหาเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอดทนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับการแตกหักเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานในช่วงจังหวะนี้ครับ ต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีธาตุดินกันบ้างครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะมีโอกาสได้โชคจากรถครับเพราะฉะนั้นครับคุณลองดูเลยครับว่าทะเบียนรถของคุณคืออะไรมีโอกาสลุ้นได้เลยหรือว่าถ้ากับเลขไมล์ของคุณครับตัวเลขหลักสุดท้ายสามหลักสุดท้ายของคุณลองดูให้ดีๆเพราะมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ โชคได้ลาภจากจุดๆนั้นนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดิน ซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ความรักของคุณโดดเด่นเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น ให้คุณต้องแก้ไขเช่นเดียวกันครับในเรื่องของการเงินของคุณก็ยังเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเครียดอยู่นั่นเองครับแต่ว่าก็จะมีโอกาสดีๆครับที่คุณอาจจะมีเจอทางออกเกิดขึ้นได้ด้วยจากครอบครัวของคุณเช่นเดียวกันครับและก็นะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันครับและก็นะครับสิ่งที่ไพ่อยากเตือนนะครับก็คือในเรื่องของการติดโซเชียลครับขอให้คุณนะครับอย่าพึ่งไปเกี่ยวกับโซเชียลมากมายนะเพราะว่ามันจะสร้างอารมณ์ความตึงเครียดให้กับคุณนั่นเองครับอาจจะต้องเสพข่าวสารจนคุณมีความเครียดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเพลาๆหน่อยครับในเรื่องของอารมณ์ของโซเชียลหรือว่าเรื่องของการเมืองต่างๆนะครับโฟกัสในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องของความรักดีกว่า หาโอกาสจังหวะดีๆให้กับชีวิตไปท่องเที่ยวซะดีกว่าครับอย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านี้มากนักเพราะทำให้ชีวิตของคุณดาวลงนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสำหรับชาวราศีธาตุดินครับ